จ้าพี่น้อง เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้แม่อึ่งนา Chanel จ้า คลิปนี้แม่อึ่งนา Chanel สิมา ปลูกผักกะแยงให้เบิ่งนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นแม่อึ่งนาก็ต้องไปถอนเอาไปเก็บเอาตัวนั้นซะก่อนนะคะ ไปเก็บเอาตัวที่เฮาปลูกไว้ซะก่อน แล้วก็แม่อึ่งนานี่ก็สิเอาไปปลูกนะคะ พี่น้องสิสังเกตเห็นว่างานที่แม่อึ่งนาให้รถเพิ่นปั่นไว้ทางหลังเนี่ย มันสิบ่ทันมีน้ำนะคะ แม่อึ่งนาก็สิบ่ทันปลูกนะคะ แต่ว่าแม่อึ่งนาสิเอาไปปลูกอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งเป็นแปลงที่แม่อึ่งนาเฮ็ดข้าว ดำไปหว่านข้าวไว้นะคะ แต่ว่าแม่อึ่งนาจะเอาไปปลูกแปลงนั้นส่วนหน้าแปลงนี้นะคะ เป็นหน้าตากะยายค่ะ เป็นหน้าตากะยายซึ่งตากะยายกับน้องสาวเพิ่นสิเฮ็ดข้าวกินแม่อึ่งนาก็เลยมาขอเพิ่นว่าให้แม่อึ่งนานี่ปลูกผักกะแยงนะยาย ให้หนึ่งยายแล้วล่ะใจดีให้ปลูกค่ะ ก็เลยได้ผลงานออกมาแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าแม่อึ่งก็เลยสิเอาไปปลูกอีกแปลงนั้นซึ่งแปลงนั้นมีน้ำแล้วนะคะ แต่ว่าแม่อึ่งนาสิ ไปเก็บซะก่อนค่ะ เก็บเอาซ้ำแม่อึ่งนา ซ้ำแม่อึ่งนา ดำเบิดนะคะ เพราะว่ามันค่ำแล้วตอนนี้แม่อึ่งนาก็สิเอาซ้ำดำเบิดนะคะมาเก็บกันค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้าแม่อึ่งนาก็เก็บผักแยงได้พอปลูกแล้วจ้ะแต่ว่าแม่อึ่งนาก็สิเอาซ้ำปลูกเบิดนะจ๊ะเพราะว่าคันเอาไปหลายนี่แม่อึ่งนาจะปลูกบ่แล้วมันสิมืดก่อนนะคะแม่อึ่งก็สิเอาแค่นี้ไปปลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวไปปลูกกันค่ะอยู่หน้าอีกแปลงหนึ่งนะคะ ไปปลูกกันจ้า ลูกชายด่าแม่อึ่งนาด้วยจ้าแผนกขนจ้า สวัสดีครับลูก ขนลูกขนแม่สิพาเมื่อปลูกอยู่หน้าอีกแปลงหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวแม่อึ่งนาพาลูกชาย ไปปลูกอีกแปลงหนึ่งซึ่งเป็นหน้าที่ แม่อึ่งนาหว่านข้าวไว้นะคะ ก็อยู่บ่ไกลกันดอกจ้า ลูกอะจ้าแล้วแม่อึ่งนาก็มาหอดหน้าอีกแปลงหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแปลงที่แม่อึ่ง หว่านข้าวไว้นะคะ ประมาณ5 ไร่นี่แหละจ้าแม่อึ่งก็เฮ็ดข้าวกินกับลูกชายนี่แหละค่ะแม่อึ่งก็มีลูกชาย2 คน มือกลองก็เป็นลูกชายหลาค่ะบาดนี้แม่อึ่งก็สิมาทำการปลูกให้เบิ่งนะคะว่าปลูกแบบใด ก่อนหน้านี้ก็หว่านข้าวไว้นะคะ แต่ว่าหว่านครึ่งเดียว หว่านครึ่งเดียวบัดนี้ แม่อึ่งนี่ก็สิดำครึ่งหนึ่งนะคะ พอดำครึ่งหนึ่ง ก่อนดำเฮาสิบ่ใส่หยังเลยเด้อค่ะ ปุ๋ยก็สิบ่ใส่ ฝุ่นก็สิบ่ใส่นะคะ คือเฮาเอาดินดิบๆเลยนะคะ เพราะว่าผักกะแยงนี่เพิ่นบ่มักเค็มนะคะ เพิ่นบ่มักเค็มเลยนะคะ ตอนดำเฮาก็สิใส่ประมาณนี้นะคะ สองต้นสามต้นเฮาก็สิดำเหมือนดำข้าว คือกันกับดำข้าว เพียงแต่ว่าเฮาดำถี่กว่าข้าวนะคะ แม่อึ่งก็สิดำให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ ดำคือดำข้าวนี่ค่ะ แต่ว่าสิถี่กว่าดำข้าวแน่นะคะ ก็สิดำไปเรื่อยๆ เหมือนดำข้าวนี่ค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็สิอยู่ในน้ำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิอยู่ในน้ำประมาณนี้นะคะ แม่อึ่งก็สิดำแต่เสี้ยวนี้นะคะ เสี้ยวนั้นแม่อึ่งหว่านข้าวแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ สามสี่ต้น ก็สิดำเลยเด้อค่ะ ดำคือดำข้าวนี่แหละจ้ะ แต่ว่าเป็นไปได้นั้น อย่าเพิ่งเอาหยังลงใส่นะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่มักเค็มเลยนะจ๊ะ ผักกะแยงเพิ่นสิบ่มักเค็มเลย พอเพิ่นติดแล้ว เฮาค่อยมาใส่ทีหลังจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็สิติดก็สิประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละค่ะ อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิติดแล้วค่ะ หลังจากนั้นเฮาอยากใส่ เฮาก็ต้องมาใส่ทีหลังนะคะ นี่ล่ะค่ะ ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ นี่เด้อจ้ะ มีฮากบ่หลายเพิ่นก็ติดนะคะ อย่าไปห่วงว่าเพิ่นสิบ่ติดนะคะ แม่นบ่มีเลยแบบนี้ก็ติดนะคะ แบบนี้ก็ติดค่ะ แต่ว่าก็ต้องเอาน้ำขังเพิ่นนะคะ แล้วเพิ่นก็สิติดเองเพิ่นนะคะ แต่ว่าอย่าให้น้ำแห้งนะคะ ช่วงที่เฮาปลูกแรกๆ 7 มื้อนี่ค่ะ ต้องมีน้ำขังแบบนี้ตลอด ต่อให้เพิ่นเป็นแบบนี้เพิ่นก็ติดค่ะ ดำเลยจ้ะ
นี่เด้อครับบรรยากาศ ตอนนี้แม่เพิ่นกำลังดำอยู่นะครับ
จ้า มาดำนำกันเด้อจ้า มาดำนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ฝนตก
ฝนตกแล้ว
จ้า เย็นเย็นพอดีจ้า เด้อค่ะ มาตากฝนนำกัน นะคะ เดี๋ยวอีก 7 มื้อเฮาสิมาเบิ่งกันค่ะ เพิ่นสิติดหรือเพิ่นสิจั่งใด เฮาก็จั่งค่อยมาเบิ่งกันนะคะ แม่อึ่งก็สิขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้นะคะ แล้วก็ติดตามแม่อึ่งแหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ให้แม่อึ่งแหน่เด้อจ้า วิธีปลูกแม่อึ่งก็บ่ได้เก่งมาแต่ไสดอกค่ะ เพียงแต่ว่าแม่อึ่งก็ศึกษาเอาในพี่ยู พี่ยูในที่นี้ก็คือพี่ยูทูบค่ะ ศึกษาเอาในยูทูบค่ะ ก็ลองมาเฮ็ดเบิ่ง มันก็ได้ผลนะคะ แม่อึ่งก็เลยเฮ็ดอีกต่อไปนะคะ แม่อึ่งก็จะดำเสี้ยวนี้นะคะ ดำให้เบิดเสี้ยวนี้นะคะ เสี้ยวนี้ก็ดำ แม่นี่เลยค่ะ เบิ่งเสี้ยวนั่นก็จะเป็นเผาค่ะ ก็จะดำประมาณนี้ละค่ะ ประมาณนี้ละ ดำประมาณนี้ละค่ะ อันที่แม่อึ่งดำไว้คืนหนึ่งนะ เพิ่นตั้งโตได้ละค่ะ ตั้งโตได้แล้วนะคะ อันนี้ประมาณ 7 มื้อนะคะ 7 มื้อเฮาก็สิมาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิเป็นแบบใด เพิ่นสิติดบ่หรือจั่งใดนะคะ ติดตามชมเด้อจ้า